พร้อมแต่บ่แพ้ ถ้าเป็นแผ่นดินไหว ก็คงวัดได้ตั้งหลายริกเตอร์ ใจมันสั่นเสมอ ในยามเห็นเธอควงมากับเขา คนที่มาทีหลัง มีตังค์พร้อมดูแลเจ้า คนเตรียมเป็นแฟนเก่า คงสิเป็นอ้ายแม่นบ่ ฮักเฮาเริ่มสึกหรอ มองอ้ายซอมซอเมื่อเขามาใกล้ คำเคยบอกฮักหลาย ถูกเขาดึงใจล้างไปละหนอ อยากถามเจ้าอีกสักครั้ง อ้ายเป็นผู้ผิดหวังแล้วบ่ เทียบฟอร์มแล้วเขาเป็นต่อ แต่ฮู้บ่อ้ายบ่อยากยอม ถึงอ้ายบ่พร้อม แต่ใจยังบ่ยอมแพ้ ขอเพียงฮักเฮาแน่วแน่ อ้ายบ่แคร์ปัจจัยแวดล้อม หลายอย่างที่เอียงไปทางเขา ขอแค่ฮักเฮาเจ้ายังถนอม ถึงเสียเปรียบความพร้อม อ้ายสิบ่ยอม บ่ยอมทอดใจ ขอให้มีความสุขครับ